ล่าสุดครับ ชัยบุรีนี่เข้ามาเสียบแทนธนูเงินพอหลักบุญนะครับที่ถอนตัวออกเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับ ถือว่ามาแทนแบบ โชคดีมากๆครับ
อ่ะ
แล้วมีโอกาสได้ลุ้นเข็มขัดแล้วก็เงินรางวัลด้วย
ไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกำปั้นกำปั้นหมัดกลมๆไม่มีรูด้วยนะกลมๆนี่แหละฮะต่อยกันหนักๆดูฮะ
ไม่มีรู อืม
คู่นี้ต้องบอกว่า มีเพียงหนึ่งเดียวครับ ขยับโอ้ซ้ายก็ขวาแล้วครับคู่นี้ จรวดศึกซ้ายชัยบุรีขวาครับ โอ้วางแข้งซ้ายโอ้โห สวยครับซ้ายทีครับแม่ ซ้ายกับขวาได้ใครออกก่อนครับถึงก่อนครับอืมไอ้ซ้ายต่อยซ้ายครับจรวดศึก
พยายามจะตีเข่านะครับ น้องชายของเขานี่เคยไปคว้าโบนัสที่ลุมพินีมาแล้วนะครับ
ครับ
น้องชายตัวเล็กครับแต่ว่าขอไปครับ พี่ชายครับ
พี่ชายนะฮะ
ตัวเล็กแต่ว่าน้องตัวใหญ่ครับนี่คือจรวดศึกกกัมปนาทเดิมครับคุณผู้ชม
ครับก็น้องอาจจะกินเยอะกว่าพี่นะครับตัวโตกว่าโอ้โหแต่ซ้ายสวยนะครับยืนมวยสวยด้วย ขวางตีได้ไหม
อ่ะ จะว่าไปแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของสจทั้งคู่ครับ อ่าเป็นอดีตลูกศิษย์อ่าคนหนึ่งเป็นอดีตลูกศิษย์สจเปียกครับนี่ครับชัยบุรี
ครับ
คนหนึ่งครับปัจจุบันก็เป็นลูกศิษย์ของสจวิชิตอ่องละออครับจากมวยดีวิถีไทยครับเดินเข้าหานะครับ
ครับ ก็จรวดศึกนี่ก็อยู่กับสจมาตลอดครับไม่แน่ครับถ้าต่อยดีอาจจะอยู่กับสจอีกคนหนึ่ง
ต้องครับ อ่า
สจสมจิตนี่แหละครับ
ครับสมจิตจงจอหอนะครับครับ
เดี๋ยวเอาไปปั้นเอาไปปั้นแต่วันนี้ได้แชมป์หรือเปล่าต้องรอดู
<laughs> ครับ ครับผม
โอ้โหฮุกขวาโอ้โหต่อยซ้ายทีนึงอืม แม่ ต้องบอกว่าชัยบุรีจะขยับเข้าหาแล้วครับแหมดูฮะ เปิด มอนยันหลักเข้าไปลูกนี้
คือร่างกายอยู่ที่มุมขาวแน่ครับ ทางด้านของจรวดศึกครับ
ครับ เคยชนะมาหนึ่งครั้ง
ปะทะกับ ใช่ครับ
นะครับก็จะรู้จังหวะ จะโคนนะครับว่าต่อยกันมาแล้วเนี่ยฮะจำกลิ่นตัวก็ได้หรือไม่ แต่จากเรียนไปครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอครับกับบนเวทีมวยไทยไฟครับ โอ้โหชุดนี้เรียบร้อยสิครับอย่างนี้ โอ้โหหมัดเท้าเข่าศอกครับ
ก็เรียกว่าสดบทเก๋าเลยนะครับนี่ครับจังหวะเข้าเบรกดีมากครับจรวดศึกครับ
อื ม เรียกว่าย้ำแค้นอีกที
ครับ
ตามสายตาเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ครับโอ้ทีมงานดีอกดีใจครับนี่กรรมการมาแล้วครับพร้อมกับ
และนี่คือ ที เค โอปรบมือดังๆให้กับนักมวยของเราด้วยครับ
โอ้โหครับยกแรกเท่านั้นครับ รีบมารีบกินเช็คบินเร็วครับตรงนี้
เป็นกำลังใจ กับผู้ที
ก็เห็นฝนฟ้าตกเดี๋ยวคู่ข้างหลังยังไม่ได้ชก
่ชนะศึกนะครับรวมถึง
ถูกต้องครับ
ผู้ที่ ไม่สมหวังในวันนี้นะฮะแต่ทุกคนทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับทุกท่าน
แม่ โดนท้องเข้าไปครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้งคู่ด้วยครับ
เจอชุดใหญ่เข้าไปตรงนี้ทั้งหมัดทั้งเท้าดูอีกทีครับว่าโดนลูกไหนกันบ้างครับนี่ครับจิ้มโอ้ยลอดกาดครับ
นี่คือสปิริตสุดยอดนะครับใส่กันเต็มที่จริงๆในวันนี้นะฮะ
เรียกว่า
ต่อยซ้ายไปก่อนนะครับ
สายตรงๆแล้วเข่าลูกนี้โอ้ย
โอ้โห เข้าลิ้นปี่เลยครับ
แม่อย่าเรียกว่าลิ้นปีครับเข้าลิ้นขลุ่ยด้วยครับอย่างนี้โอ้โหเอามือมากันแล้วนะ
อ่าแล้วก็ แล้วก็ซี่โครงครับ
โอ้นี่โดนลูกเข่า
ครับศอกซ้ายครับศอกซ้ายแล้วก็ทุ้งซ้ายอีกทีหนึ่งครับโอ้โห
โอ้
เข้าทุกดอก
เรียน เรียนท่านผู้ชมว่า หมัดไม่เท่าไหร่ครับแต่เข่าลูกนี้ครับ จึก
จึก
เรียกว่าจึก
ครับ
โอ้โหยิ่ง
แล้วก็ไปอีกหนึ่งจึก
โอ้โหยิ่งกว่าเพลงอาจารย์ อาจารย์
อาจารย์อะไรฮะ
เพลินพรมแดนครับ
อืม
เพียงจึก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 แต่แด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 ่โอ้เรียบร้อยเลยครับ
จึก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  ครับ โอ้จบเร็วนะครับคุณผู้ชมครับ คว้าแชมป์รุ่นหกสิบสามกิโลกรัมไปครับสำหรับมวยรอบ อีซูซุครับครับ
ครับแต่ว่าชูป้ายผิดนะ
อ่าต้องถ้าเกิดสลับดอกหน่อยจะดีมากครับไม่งั้นตังไม่ถึงบัญชีนะครับ
ครับผม เมื่อกี้อ่านว่าอูซุสิ นี่แหละครับอีซูซุ
<laughs> อีซูซุนะครับขอบพระคุณนะครับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดนะครับ
ที่ถูกต้องเนี่ยจะได้รับการฝึกที่ดีร่างกายแข็งแกร่งแล้วก็เดี๋ยวมาเป็นรุ่นใหม่ของนักกีฬาไทยไฟท์ด้วยกันนะครับทุกๆคน
สนับสนุนครับเอาคุณเป๊กคุณเดียวเชิญครับ
แน่นอนตอนนี้นะครับมาประกบคู่กรรมการถึงเวลาประกาศผลแล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะฮะ สำหรับ Isuzu Thailand Championship สองพันยี่สิบห้า นะครับในรุ่น หกสิบสาม กิโลกรัมนะครับ เอาละครับถึงเวลาแล้วนะครับผู้ชนะ The winner is จรวดศึกสจ อ่ะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ได้แก่ The White Team ครับผม
ใจเย็นๆนะครับตอนนี้ขอเช็คให้ชัวร์ๆให้มั่นใจก่อนนะฮะ
เอาละครับ เอาละครับผู้ประกาศนะฮะคือทีมภาคกลางนะฮะสีขาวครับผมยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนั่นคือทีมไว้ของเรานั่นเองนะฮะ โอ้โหเป็นทีมจากภาคกลางนะครับ
ภาคกลางนะครับโอ้โหแน่นอนนะฮะว่าคะแนนน่าจะรู้เรื่องกันแล้วนะครับ
ชนะไปตรงนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแชมป์ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้โห